รูเบน อโมริมนะครับตกเป็นข่าวกับการถูกไล่ออกนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคือผลงานแมนยูไม่ดีอะ รูเบน อโมริมได้ออกมายืนการนะครับว่าตัวของผมเนี่ยกำลังปรับปรุง ปรับปรุงนะครับอะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้นในทีมที่มันไม่มั่นคง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชนะเก้านัดเสมอสามนัดแพ้เก้านัดจากยี่สิบเอ็ดเกมของที่เขาคุมทีม คือจะบอกว่าชนะเก้าแพ้เก้า ห้าสิบ ห้าสิบเสมอสาม คือมันไม่ดีอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายยูโรปาลีกและเจอกับเรอัลโซซิดัด ทีเนี้ยอันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเนี่ยหล่นมาที่สิบห้า อย่างเมื่อคืนนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับอาการหนักเลยและแมนยูจะไม่ตกชั้นเพราะเลสเตอร์นี่แหละ ประเด็นสำคัญคือเลสเตอร์แพ้เบนเบนฟอร์ดสี่ประตูต่อศูนย์เนี่ย คือนักเตะเนี่ยเล่นไร้ใจมากเล่นเหมือนยอมอะนะครับ